สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เซลไดจากโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ไดนะคะก็จะมารีวิวรถยนต์ Honda City Hatchback นะคะ หรือ City 5 ประตูนั่นเองค่ะ ซึ่ง City Hatchback นะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เกรดค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมารีวิวเป็นเกรด S+ นะคะ หรือตัวเริ่มต้นนั่นเองค่ะ S+ ราคาจะอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ สีดำและสีเทาโซนิกเพิ่มเงิน 6,000 บาทค่ะ และวันนี้ที่ไดมารีวิวเป็นสีเทาเมทิเออร์ลอยนั่นเองค่ะ สีนี้ไม่เสียค่าสีนะคะ ค่ะลักษณะหน้าตากุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มล็อกรถนะคะ ปุ่มข้างล่างจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถ เมื่อเราล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบ 1 ครั้ง เมื่อเราปลดล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบ 2 ครั้งเดี๋ยวไหนจะสาธิตให้ดูนะคะ ล็อกรถค่ะ ปลดล็อกค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะซิตี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะคะที่มาพร้อมกับเทอร์โบ ซึ่งให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 173 นิวตันเมตรนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบเลยค่ะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อีกทั้งยังมาพร้อมกับอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ ซึ่งเขาสามารถพับเบาะได้ 4 แบบเหมือนกับแจ๊สเลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นะคะ ซึ่งจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ 99 กรัมต่อกิโลเมตรค่ะ และสามารถรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E20 ค่ะ ยังมาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครันนะคะ ที่ทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ในทุกการขับขี่อีกด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวก็จะพามาชมภายนอกกันนะคะ ว่าสเปคคร่าวๆของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งอะไรไปแล้วบ้าง เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED นะคะ ไฟ daylight จะอยู่ตรงข้างบนตรงนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถไฟ daylight จะทำงานอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ในเกรด S+ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ คันนี้ได้ทำการติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวสเกิร์ตจะเป็นแบบตัดดำค่ะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ค่ะถัดมาทางด้านนี้นะคะ ในเกรด S Plus ตัวล้อเขาก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวไดขึ้นภาพให้ดูค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กโมดูโลนะคะ ขอบ 15 ค่ะ คิ้วข้างประตูหน้านะคะ ในเกรด S Plus จะไม่มีไฟเลี้ยวข้างกระจกนะคะ คิ้วกันศาสตร์ทำการติดตั้งเป็นแบบของแท้นะคะ ของแท้เนี่ยจะมีหมุดยึด 2 ตัวเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคิ้ว ที่สำคัญนะคะ สีก็จะไม่ซีดเร็วอีกทั้งยังทนทานด้วยค่ะ มือจับประตูจะเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้าค่ะ ถัดมาตรงทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ ตัดดำค่ะ ซึ่งจะให้รถเนี่ยดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวนะคะ ครีบฉลามจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะคะ นี่ วันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดฝากระโปรงท้ายมาแล้วนะคะปึ๊บนี่เลย ห้องสัมภาระท้ายกว้างนะคะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นของแถมต่างๆนะคะ ในส่วนของตัว ล้ออะไหล่นะคะ จะอยู่ตรงข้างล่างนี้ค่ะ ชุดแม่แรงแล้วก็ล้ออะไหล่ตัวล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นภายในห้องโดยสารนะคะ ซึ่งกว้างนะคะ มีพื้นที่วางขาเยอะเวลานั่งเนี่ยเราก็จะไม่เบียดกันนะคะ คิ้วบันไดค่ะ ประตูคู่หลังนะคะ ทุกรุ่น Honda ทุกรุ่นประตูคู่หลังของเขาจะมีที่ล็อกเด็กนะคะ เมื่อเรากดลงมาแบบนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้นะคะ จะต้องเปิดจากภายนอกเท่านั้น อันนี้ก็คือเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งค่ะ คือกันเด็กเปิดประตูเล่นนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะไดก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันนะคะ ในกรณีที่เรามีกุญแจติดตัวนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋าเกงหรือ กระเป๋าสะพายข้างนะคะ เพียงแค่เรามีกุญแจติดตัวแบบนี้ แล้วเวลาขึ้นรถนะคะ เราก็แค่ยื่นมือไปตรงมือจับค่ะ ติดติดเซ็นเซอร์มือจับประตูทำงานนะคะ สามารถเปิดประตูและเข้ารถได้เลย ทีนี้ถ้าเราจะลงรถเราก็แค่ ปิดประตูกดตรงปุ่มสีดำปุ่มสีดำตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อกนะคะ เสียงติ๊ดหนึ่งครั้งเช็คที่ประตูหลังค่ะ แบบนี้รถล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเปิดประตูฝั่งทางด้านคนขับมาแล้วนะคะได้ขออนุญาตพามาชมทางด้านนี้นะคะ ก็คือมาตรวัดลมยางนะคะล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยจากบริษัท Honda Automobile ค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าแบบสปอร์ตนะคะ เย็บด้วยด้ายสีขาวค่ะ ในเกรด S นะคะเขาก็จะมี side airbag ซึ่งจะอยู่ในเบาะคู่หน้านะคะ ตรงนี้เนี่ย ถามว่าคุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ไหมเปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าจะต้องเซ็นเอกสารยินยอมในการติดตั้งนะคะ แต่ถ้าถามว่าไดแนะนำไหมไดไม่แนะนำนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับเบาะเอนหน้าเอนหลังนะคะ ปรับเบาะสูงต่ำค่ะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าต้องการให้เบาะเข้าใกล้ชิดกับพวงมาลัยมากยิ่งขึ้น สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ ถัดมาตรงข้างล่างข้างเบาะนั่งคนขับตรงนี้จะเป็นหมายเลขตัวถังรถนะคะ เขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คิ้วบันไดจะเป็นแบบ LED นะคะ เป็นไฟสีขาวเมื่อเราเปิดประตูรถขึ้นมาไฟก็จะติดนะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์ City นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ฝั่งทางด้านประตูคนขับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกนะคะ เมื่อเราล็อกรถปุ๊บนี่เขาก็จะล็อกทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ มือจับประตูก็จะเป็นสีดำตัวนี้นะคะในเกรด S Plus เนี่ย กระจกข้างไม่ได้เป็นแบบ กดปุ่มปรับพับไฟฟ้านะคะ ตัว L คือกระจกทางด้านซ้ายตัว R คือกระจกทางด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็คือที่ปรับทิศทางของมุมมองกระจกนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางของมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ กดล็อกล็อกรถค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดล็อกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีไฟสีส้มๆขึ้นมาตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่า กระจกทั้ง 3 บานจะไม่สามารถเปิดได้ยกเว้นบานคนขับบานเดียวที่เป็นออโต้นะคะ ค่ะถัดมาตรงทางด้านนี้นะคะ ข้างบนจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน ข้างล่างจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้าเครื่องนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเปิดเราแค่งัดออกมาแบบนี้ เสียงตึงแบบนี้ก็คือเปิดเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของจิปาถะนะคะ ปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่ม VSA นะคะ VSA จะช่วยในเรื่องของการควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งยังเป็นโหมดกันลื่นแล้วก็ช่วยยึดเกาะถนนด้วยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ คุณลูกค้าจะกดปิดได้ก็ต่อเมื่อรถติดหล่มโคลนหล่มทรายนะคะ เมื่อเรากดปิดจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองค่ะ ในเกรด S Plus นะคะ จะเป็น Push Start ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย ค่ะตอนนี้นะคะไหนก็จะพามาชมภายในรถกันนะคะพวงมาลัยก็เป็นแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ในบนพวงมาลัยจะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้ ปุ่มรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ขออภัยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบ สีขาวนะคะ ทางด้านซ้ายจะเป็นรอบเครื่องค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องแสดง ผลต่างๆนะคะไหนขอเรียกว่าช่องไอมิดเล็กละกันเนาะข้างบนจะเป็น เวลานะคะ ตรงนี้ก็คือเลขเข็มไมล์นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยรถฉันน่ะ ทำไมถึงมีแบบเลขเข็มไมล์ขึ้นล่ะทำไมถึงไม่เป็นเลขศูนย์ล่ะ คือแบบนี้นะคะรถทุกคันที่ผลิตออกจากโรงงานจะต้องได้ทำการเทสบนถนนจริงนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ตำแหน่งแสดงเกียร์นะคะ ที่เป็นรูปตัว P แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเวลาที่คุณลูกค้าเหยียบคันเร่งนะคะ เขาก็จะเป็นสเกลขึ้นไปตึ๊ดๆๆแบบนี้ค่ะ อุณหภูมิค่ะ ปริมาณน้ำมันในถังนะคะ สัญลักษณ์สีแดงรูปตกใจตรงนี้ก็คือเบรกมือนั่นเองนะคะ ตอนนี้ไหนดึงเบรกมืออยู่ถ้าไหนปลดเบรกมือเขาก็จะหายไปค่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปถังน้ำมันตรงนี้ก็คือเตือนน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วค่ะ แล้วก็ตัวสี แดงๆที่เป็นรูปคนนั่งตรงนี้นะคะ ก็คือเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ตรงนี้ไหนไม่ได้คาดนะ ก้านทางด้านซ้ายก็คือจะเป็นก้าน เปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะ พอคุณลูกค้าหมุนตรงนี้ปุ๊บก้านปัดน้ำฝนทางด้านหลังเขาก็จะทำงานนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็คือ ที่เปิดปิดไฟเลี้ยวและไฟหน้ารถนั่นเองค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นปุ่ม ควบคุม ตรงนี้ค่ะ ช่องไอมิดเล็ก นี่ ในเกรด S Plus นะคะ จะเป็นเครื่องเสียงวิทยุแบบธรรมดาที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าได้ทำการ ติดตั้งเป็นหน้าจอและกล้องมองหลังนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB AUX แล้วก็ HDMI ได้นะคะ ตรงแผงแอร์นะคะ ตรงนี้ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ แล้วก็ตัว AC ตัวนี้ก็คือตัวทำความเย็นนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดปิดขึ้นเป็น AC off นั่นหมายความว่า จะออกแต่ลมเปล่าๆ จะไม่มีความเย็นนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มให้อากาศถ่ายเทภายในรถ ถ้าคุณลูกค้ากดปิดเนี่ย ไฟเขาก็จะดับนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณลูกค้าขับรถไปยังสถานที่ที่มีกลิ่นภายนอกก็จะเข้ามาในรถได้นั่นเองค่ะ ตำแหน่งของแอร์นะคะ ว่าจะให้แอร์ออกตรงไหน ทิศทางลมแอร์ค่ะ ตรงนี้คือไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะคะ ที่เปิดปิดพัดลมและแรงลมค่ะ ถัดมาตรงข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็คือช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟขนาด 12 วัตต์นะคะ เอาไว้เสียบที่จุดบุหรี่หรือจะเป็น ที่เสียบกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ตรงนี้ก็คือ USB นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำค่ะ ตรงตำแหน่งเกียร์นะคะ ค่ะปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่ม Idle Stop System นะคะ คือระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องยนต์จอดสนิททำงานทุกตำแหน่งเกียร์นะคะ ยกเว้นเกียร์ R ค่ะ ซึ่งจะช่วยลดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่จำเป็น โดยจะหยุดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติขณะที่รถจอดนิ่งนะคะ และระบบจะสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งเมื่อรถ ปล่อยเบรกหรือเหยียบคันเร่งค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดปิดเนี่ย เขาก็จะมีสัญลักษณ์รูปตัว A ตรงนี้นะคะ ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ปุ่มนี้จะเป็น Econ Mode Econ Mode จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานในส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อเรากดเขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นใบไม้สีเขียวๆขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์นะคะเดี๋ยวจะเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู นี่ค่ะ ก็จะมีกล้องมองหลังขณะถอยนะคะ ขึ้นโชว์ค่ะ ตรงนี้ก็คือเบรกมือ เบรกมือก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของใส่วางแก้วน้ำหรือขวดน้ำก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านหลัง ห้องผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอนโซล กระจกนะคะ กระจกมองหลังจะเป็นแบบธรรมดานะคะ ไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ทีนี้ถ้ารถคันหลังเขาเปิดไฟสูงแล้วคือเรารู้สึกว่ามันแสบตาเราเหลือเกินนะคะ เราก็แค่ปัดลงแบบนี้ค่ะ นี่เขาก็จะตัดแสงให้นะคะ ข้างบนก็จะเป็น ไฟอ่านหนังสือ นี่ค่ะ ตรงม่านบังแดดข้างหน้าของฝั่งคนขับจะมีกระจกนะคะ ค่ะไดขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดและโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อไดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ